กันแล้วครับเกลือ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับต้องการจะซื้อเกลือนะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลานะเกลือเรามากันแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบนะครับ อาบานาบาไหนต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดครับเอาไว้ดองผักดองปลาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะ เกลือมาแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ หรือเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลาก็ได้นะเกลือป่นเกลือเม็ดครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดหรือว่าเกลือกระสอบก็กวักมือโบกยกมือเรียกกันได้นะ เกลือมากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับเอาไว้ดองผักดองปลานะกวักมือโบกยกมือเรียกกันได้นะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือนะกวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ กวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือมากันแล้วเกลือ มากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับไว้ดองผักดองปลานะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบ เอาไว้ดองผักดองปลาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะเกลือมากันแล้วครับเกลือ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับต้องการจะซื้อเกลือนะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลานะเกลือเรามากันแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบนะครับ อาบานาบาไหนต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดครับเอาไว้ดองผักดองปลาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะ เกลือมาแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ หรือเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลาก็ได้นะเกลือป่นเกลือเม็ดครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดหรือว่าเกลือกระสอบก็กวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะ เกลือมากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับเอาไว้ดองผักดองปลานะกวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือนะกวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ กวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือมากันแล้วเกลือ มากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับไว้ดองผักดองปลานะยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบ เอาไว้ดองผักดองปลาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะเกลือมากันแล้วครับเกลือ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับต้องการจะซื้อเกลือนะยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลานะเกลือเรามากันแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบนะครับ อาปานาปาไหนต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดครับเอาไว้ดองผักดองปลาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะ เกลือมาแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ หรือเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลาก็ได้นะเกลือป่นเกลือเม็ดครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดหรือว่าเกลือกระสอบก็ฝักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะ เกลือมากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับเอาไว้ดองผักดองปลานะฝักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือนะกวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ
อ่าสว่าง
กวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือมากันแล้วเกลือ มากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับไว้ดองผักดองปลานะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบ เอาไว้ดองผักดองปลาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะเกลือมากันแล้วครับเกลือ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับต้องการจะซื้อเกลือนะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลานะเกลือเรามากันแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบนะครับ อาปานาปาไหนต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดครับเอาไว้ดองผักดองปลาก็ยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะ เกลือมาแล้วนะครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยนะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ หรือเอาไว้ดองผักหรือว่าดองปลาก็ได้นะเกลือป่นเกลือเม็ดครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดหรือว่าเกลือกระสอบก็ฝักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะ เกลือมากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับเอาไว้ดองผักดองปลานะกวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือนะกวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ กวักมือโบกยกมือเรียกกันเลยนะเกลือมากันแล้วเกลือ มากันแล้วครับเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือครับไว้ดองผักดองปลานะยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ เกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบครับ ต้องการจะซื้อเกลือป่นเกลือเม็ดเกลือกระสอบ
โอเค
เอาไว้ดองผักดองปลา